ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์รายวันนี้จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะ คนวันอาทิตย์วันนี้จะได้เงิน แต่วันนี้อย่าหงุดหงิด ถ้าหากว่ารู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจ ดราม่าอะไรก็ตามนะละทิ้งมันให้หมดเลยนะคะ การเงินข้างหน้าดีแน่นอน แต่วันนี้จะมีคนเอาโชคเอาลาภเอาเงินมาให้ วันนี้ถ้าทำอะไรอย่าเพิ่งคิดว่าวันนี้ มันจะมีการลงทุนที่แบบได้เงินมาแบบเพิ่มพูนมากมายยังไม่ใช่ ลักษณะยังเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ เป็นลักษณะเงินหมุนทำบุญกรวดน้ำแล้วก็หาช่องทางการเงินเพิ่ม ช่องทางการเงินมากกว่า1ช่องทางนะคะ จะเป็นโอกาสที่ดี ช่องทางที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเผลอๆมันเป็นแบบเหมือนช่องทางหลัก หรือช่องทางที่ทำให้แบบตัวเองมีความดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างมาดูกัน คนวันจันทร์อยากจะทำอะไรเนี่ย อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ต้องระวังความผิดหวัง ให้ทำสิ่งที่เราแบบ มีอยู่ในมือให้ดีที่สุด ถ้าไปคิดหวังข้างหน้ายังอึดอัดอยู่ ยังต้องประหยัด ยังต้องคิดเยอะๆ ยังต้องวางแผนเยอะๆ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังมากนะคะ แต่สิ่งใดก็ตามนะที่คุณตั้งใจทำดีอยู่แล้ว หรือมันอยู่ในมือคุณอยู่แล้วนะ สิ่งนี้จะดีนะคะ กับคนรอบข้างหรือคู่รัก คนที่มีคู่ คนที่อยู่ด้วยกันหรือทำงานปฏิสัมพันธ์กัน มันอาจจะมีการเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันแบบเซ็งเขาไม่เข้าใจเรา เราไม่เข้าใจเขา จะมีอาการแบบนี้บ้างนะคะ วันนี้อาจจะมีภาวะความเครียดอะไรบางอย่าง แต่ว่า ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะ เป็นยังไงบ้างนะ ดวงรายวันวันนี้ คนวันอังคารถ้าเครียดอะไรอยู่ ถ้าไม่สบายใจอะไรอยู่นะ จะมีคนมาช่วยเหลือ คนรอบข้างเขาจะแบบ เหมือนมันมาช่วยเหลือมาทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องหรือมีแผนงาน ความกังวลใจอะไรที่วันนี้เราตั้งใจอยากจะทำอะไรแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ตามเป้า มันจะมีปัญหายังมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็ตั้งใจทำให้ดีแล้วกัน เพราะว่าบทสุดท้ายละ ถ้าคุณผ่านพ้นความไม่แน่นอน ความเครียดอะไรต่างๆไปได้เนี่ย บทสุดท้ายของวันนะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานแบบกับหมู่คณะหรือกับใครก็ตามมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันพุธนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะ คนเกิดวันพุธ วันนี้อาจจะคิดในใจว่า เอ๊ะ จะเลือกทำอะไรดี มันมีโอกาสหรือมันจะมีช่องทางอะไรเข้ามาที่จะต้องให้เลือกทำนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าปัญหาเดิมๆเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆมันยังแก้ไม่ได้เลยอะจะเดินไปข้างหน้าดีหรอเรื่องราวเก่าๆก็ยังคาราคาซังนะคะยังติดขัด คิดละทิ้งเรื่องราวเก่าๆแล้วกันเรื่องอะไรที่แบบรู้สึกไม่ดีช่างมันเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสเข้ามา ถ้าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเดิมๆอย่าไปทำซ้ำอย่าทำซ้ำมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ถึงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกแบบภูมิใจรู้สึกดีใจกับตัวเองอาจจะมีโชคลาภเล็กๆดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะดวงรายวันคนเกิดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคนวันพฤหัสนะคะ ถ้าวันนี้มีปัญหาขอให้แบบเหมือนมีสติมานั่งนึกทบทวนตัวเองว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างการทำงานของเราดีแล้วหรือเปล่าตั้งมั่นพยายามตั้งใจในสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดแล้ววันนี้ถ้าคุณทำงานกับใครใครก็ตามที่ทำงานกับคุณนะเขาจะให้ความร่วมมืออย่างดีเขาจะรู้สึกเวลคัมคุณเขาจะรู้สึกดีการที่คุณออกไปข้างนอกไปเจอคนหรือไปทำงานกับใครคุณจะรู้สึกดีอ่ะวันนี้นะแต่ก่อนที่จะไปก็คือต้องถามตัวเองก่อนนะเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรเรามีการวางแผนที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วผู้ใหญ่ด้วย ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้ใหญ่คนรอบข้างวันนี้คุณจะรู้สึกแบบมันเป็นวันที่ดีของคุณจังเลยอย่าทะเลาะกับคนนะคุณจะรู้สึกว่าใครๆก็ช่วยคุณดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะ วันนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสทางไกลได้รับข่าวทางไกลหรือถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศติดต่อการค้าต่างประเทศ connection ทางไกลมีโอกาสได้ ระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องสุขภาพความไม่สบายใจหรือแบบมีภาวะอะไรบางอย่างที่รู้สึกแบบมันเป็นเรื่องราวเก่าๆที่แล้วเรานึกคิดเอามาทำลายตัวเองอย่าไปทำมองไปในอนาคตมองไปข้างหน้าว่าฉันจะเป็นแบบไหนฉันจะโชคดีอะไรยังไงนะคะแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงทั้งทัศนคติความรู้สึกตัวเอง แล้วสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณหาเองหรือใครจะให้โชคให้ลาภเข้ามาคุณจะได้ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะดวงรายวันคนเกิดวันเสาร์นะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ถ้ารู้สึกผิดหวังอะไรมาหรือแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบ ช็อกผิดหวังเกิดขึ้น ให้คือมันจะมีโอกาสเข้ามาอีกอ่ะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแต่โอกาสที่เข้ามามันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีบางอย่างมันก็เป็นภาพลวงตานะบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องดีคุณต้องใช้สติสมาธิและกำลังใจให้ตัวเองมากๆถ้าพลาดหวังอะไรมาอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งเลือกแบบไม่มีสติเพราะบางอย่างมันก็ดูสวยงามมากมันก็ดูดีมากให้พยายามเลือกแบบมีสติเพราะว่าในสิ่งที่จะเจอมันจะมีทั้งดีและไม่ดีช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดวันนี้อาจจะต้องประหยัดเงินนะคะแต่ยังโชคดีมีคู่มีกัลยาณมิตรที่ดีเรื่องราวต่างๆจะค่อยๆ